สลิปปลอมอีกแล้วเหรอแก
ใช่เจ๊
อุ้ยทีนี้คนไหนอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยคนเดิมเลยเจ๊ที่อยู่เดิมเป๊ะเป๊ะ
ฉันถามทำไมไม่ตอบ
คุณเป็นใครคะ
สลิปโอนเงินเนี่ยของแกใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยที่หลอกให้ฉันส่งของอะแล้วส่งสลิปปลอมมา ใช่ไหม สวัสดี พี่น้องชาวแอดมินตลาดออนไลน์ของฉันทุก๊คน
เจ หวัดดี
ว่าไงยะ
หนูมีข่าวดีมาบอกอะเจ
พูดอย่างนี้ต้องมีเรื่องอีกแล้วชัวชัว
๊ แน่นอนเจ๊
อะไรว่ามาสิ
อันนี้ไงเจ้าเก่าเจ้าเดิมโดนอีกแล้วเจ๊
สลิปปลอมอีกแล้วเหรอแก
ใช่เจ๊
อุ้ยทีนี้คนไหนอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยคนเดิมเลยเจ๊ที่อยู่เดิมเป๊ะเป๊ะ สี่ครั้งห้าครั้งนะเจ๊
ไหนดูที่คนเดิมเหรอ
ใช่นี่เลยคนนี้เลยเจ๊
เฮ้ยเพชรแกรวมยอดมาดิ
ได้แป๊บนึงนะเจ๊กดเครื่องเลขก่อน
อะไรวะคนสมัยเนี้ย
หกร้อย
ไม่เห็นใจคนทำมาหากินบ้างเหรอไง
สามพัน
เนี่ยเราก็มีต้นทุนนะเนี่ยค่าไฟค่าคอมค่าลูกน้องไหนจะค่าขนส่งอีกสินค้าก็มีต้นทุน เฮ้ยจะมาทำง่ายๆอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย
ทั้งหมดเลยนะเจ๊
เออเท่าไหร่
เจ็ดพันเจ๊
เฮ้ย เยอะนะเนี่ย ทำครั้งแรกก็ว่าไม่เป็นไรให้อภัยนะแต่หลายครั้งเกินไปฉันไม่ไหวนะเพชรจะไปตามเลยดูที่อยู่
เนี่ย ที่อยู่เดิมเลยเจ๊เนี่ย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 ตรงนี้เลย
เดี๋ยวฉันจะไปตามเลยยังไงจะเอาคืนให้ได้เลยเจ็ดพันเนี่ย
แล้วเจ๊จะไปไงไปคนเดียวเหรอเจ๊
ก็ไปคนเดียวสิ
เนี่ยเนี่ยหลังนี้เลยเจ๊เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่แหละ ดูที่อยู่มันซิที่อยู่เดิมหรือเปล่าที่อยู่ส่งของมันที่ไหน
เนี่ยสามสี่รอบที่อยู่เดิมเป๊ะเลยเจ๊
เออจะไปยากอะไรฉันก็ไปตามมันที่อยู่นี่แหละ
แล้วถ้ามันไม่ใช่คนนี้อ่ะเจ๊
มันก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วของมันไปลงที่นี่มันจะเป็นใครก็ต้องเค้นไอ้คนที่อยู่บ้านหลังนี้นั่นแหละมันต้องรู้จักกันอยู่แล้วแค่นี้ไม่เห็นจะยากเลย
อืมอืมแล้วแต่เจ๊ละกัน
ฉันจะต้องจัดการละ โอเค แล้วแกดูให้ดีด้วยล่ะดูแอดมินทุกคนด้วย ช่วยดูสลิปปลอมใครโอนยอดอะไรหรือเปล่า
ได้เจ๊ ก็ ออเดอร์มันเยอะ
แล้วส่งของให้เขาหมดแล้วเหรอเนี่ย
ก็ <laughs> เพิ่งมาตรวจอะเจ
ถ้ามีอีกครั้งนะฉันจะหักเงินเดือนแกด้วยเพชร
๊ อุ้ยเจ๊ก็ออเดอร์เรามันเยอะนี่ก็เพิ่งมาตรวจอะเจ๊
ขายได้เยอะก็ดีแล้วมีงานทำก็ดีกว่าไม่มีงานทำไม่ก็อย่าบ่นมากนักเลย
ก็ได้เจ๊เดี๋ยวทีหลังไว้จะดูให้ดี ระวังตัวด้วยนะเจ๊
เออ ใจ
เกือบแล้ว
ค่ะผ้าอ้อมมาส่งหรือยังคะโอนเงินแล้วนะคะค่ะค่ะโอนเงินไปแล้วค่ะ
แกใช่ไหมชื่อวิชุดา ฉันถามทำไมไม่ตอบ
คุณเป็นใครคะ
สลิปโอนเงินเนี่ยของแกใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยที่หลอกให้ฉันส่งของอะแล้วส่งสลิปปลอมมา ใช่ไหม ที่อยู่ที่นี่อะมีใครอยู่ที่นี่ ฉันไม่เห็นมีใครมีแกคนเดียวก็ใช่แกแน่เลย ทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะไม่เห็นใจคนทำมาหากินบ้างหรือไง ฉันน่ะก็มีต้นทุนนะ รู้ไหมค่าลูกน้องค่าของค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าส่งของฉันน่ะ และแกก็ไม่ได้ทำครั้งแรกด้วยนะ ดูสิเนี่ยยอดทั้งหมดอะเจ็ดพันแกดูสิทั้งทุนทั้งกำไรฉันจะได้ไหมเนี่ย นี่ทำไมไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาบ้างทำอย่างนี้กี่ครั้งเห็นคาตาแล้วนั่นนี่ไม่มีเงินแล้วกล้าโทรศัพท์
น้อยวิชุดา วันนี้อยู่บ้านแล้วล่ะแก ประตูรั้วน่ะเป็นไรปิดใส่ฉันบ่อยจังนะ
เจ๊
อืม
ฉันไม่มีตังค์อะเจ๊
กี่เดือนแล้วสามเดือน ไม่มีตังค์จ่าย
เจ๊ก็รู้ว่าผัวฉันมันทิ้งฉันไปอะฉันก็ท้องฉันทำงานไม่ได้
อันนี้ใครอีกเนี่ย
อะเจ๊
เอาเพื่อนมาอยู่เหรอ แกนี่น้อยเป็นเพื่อนกันทำไมไม่ช่วยกันจ่ายมันค้างค่าบ้านได้สามเดือนแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เจ๊
พวกแกสองคนออกไปเลย
เจ๊สงสารฉันเถอะเจ๊
จะออกไปไหม
เจ๊ฉันกำลังท้อง
แกไม่ออกไปใช่ไหม
เจ๊ดี
อะไรวะเนี่ย
ออกไป
ฮะเอ้ยเจ๊อย่าทำอย่างนี้อย่าเจ๊
มีปัญญาอยู่ไม่มีปัญญาจ่าย
เขาเลยเจ๊ เจ๊อย่าไปทำเขาเลยเขาท้องอะ เจ๊
แก
เอ้ยเฮ้ยโอ๊ยเจ๊
อย่ามายุ่ง
เจ๊อย่าทำกับเขาอย่างนี้เลย
เจ๊ ฉันไม่ใช่มูลนิธินะคนทองคนท้องจะมาอยู่ฟรีเนี่ย
เจ๊
ค่าน้ำค่าไฟฉันก็จ่าย
เจ๊เบาๆ
ฉันต้องได้กำไรบ้างสิ ทำไม
เจ๊ฉันฉันจ่ายให้เท่าไหร่นะเจ๊เท่าไหร่นะ
แกจะจ่ายแทนมันใช่ไหม
ใช่ฉันจ่ายให้เจ๊มามามาเท่าไหร่เจ๊
มันติดชั้นสามเดือนเดือนละห้าพัน
ห้าพันมามามาฉันสแกน
หมื่นห้า
หมื่นห้า
จ่ายก็ดีละ
เจ๊สลิปนะหมื่นห้าเจ๊เจ๊เจ๊สงสารเขา
แกนะ เดือนหน้าแกย้ายออกไปเลยนะฉันไม่ให้แกเช่าแล้ว
เจ๊
เช่าไปก็ไร้ประโยชน์
เดี๋ยวฉันจ่ายเองเจ๊เจ๊กลับไปก่อนนะเจ๊กลับไปก่อนฉันจ่ายให้เองนะเจ๊นะ
แกต้องจ่ายให้ตรงนะอีนี่มันติดฉันหลายครั้งแล้ว ระวังตัวไว้นะแกรอบนี้แกรอด
รับรองรับรองเจ๊ไม่ช้าแน่นอน
อย่าเบี้ยวนะถ้าเบี้ยวฉันตามถึงบ้านเลยนะ
ไม่เบี้ยว ไม่เบี้ยวจ้าไม่เบี้ยว อะไรยังไงเนี่ยเรา ท้องได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ฉันท้องได้ห้าเดือนแล้วจ้ะพี่
แล้วผัวไปไหน
ผัวฉันทิ้ง
กำเวร
ฉันขอบใจพี่มากนะจ๊ะพี่วี่ช่วยฉัน
แล้วจะทำยังไงเนี่ยไม่มีงานการทำหรือไง
ไม่มีจ้ะพี่
พิมพ์คล่องไหมเนี่ยใช้ Facebook ใช้ ไลน์ ถนัดไหมเราอะ
ฉันทำได้จ้ะพี่ ฉันพอทำได้
งั้นก็อย่าไปหลอกคนอื่นอีกเลย หางานหาการทำดีกว่า พิมพ์ดีดอย่างเงี้ยพิมพ์คล่องไหม
ฉันทำได้จ้ะพี่ ฉันพอพิมพ์ได้ค่ะ
งั้นมาเป็นแอดมินตอบลูกค้าออนไลน์ไหม ฉันน่ะขายของออนไลน์ไง ฉันให้เดือนละหมื่นสองถ้าขายได้ก็จะให้ค่าคอม ไหวไหมเราเนี่ย
ได้จ้ะพี่ ฉันทำได้ ฉันขอบคุณพี่มากนะคะ
เหลืออีกสี่เดือนจะคลอดแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ได้ห้าเดือน
ใช่จ้ะ
ก็ยังพอมีเงินทุนล่ะ แล้วเดี๋ยวฉันน่ะเอากล้องวงจรปิดมาติดให้ เผื่อเป็นอะไรไปอ่ะ จะได้มาช่วยเหลือทัน สรุปจะทำใช่ไหม
ฉันทำจ้ะพี่
เดี๋ยวฉันไปเอาคอมพิวเตอร์ในรถมาแล้วฉันจะสอนกันละกันรอฉันแป๊บนึง
ฉันขอบคุณพี่มากนะคะ
ที่บ้านนี่ไม่มี Wi-Fi เหรอเนี่ย
ไม่มีจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวใช้ Wi-Fi มือถือไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวฉันมาติดให้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ฉันจะต่อมือถือฉันก่อน
ได้จ้ะ ได้จ้ะพี่
แล้วก็ดูนะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะมีคนดึงเข้ากลุ่มแอดมินนะมีอะไรก็ถามในกลุ่ม
จ้ะพี่ ได้จ้ะ
นี่ เวลาเข้าเพจเข้าตรงนี้นะในเครื่องนี้มีไลน์
จ้ะ
ไลน์แอดมีอยู่แล้วแต่ว่าเข้าเพจอะ
จ้ะ
เวลาลูกค้าตอบนะ
จ้ะพี่
แล้วก็ดูด้วยนะพวกสลิปปลอมอะเราอะดูเป็นอยู่แล้วถนัดอยู่แล้วนี่ คล่องเรื่องนี้อยู่แล้ว นี่นะ
จ้ะพี่
ฉันให้โอกาสเธอแล้วนะ ถ้าเธอจะทำตัวไม่ดีเธอจะคดโกงหรือเธอจะทำเหมือนเดิมอีกแล้วก็ไม่มีใครให้โอกาสเธอแล้วนะเพราะเธอคงจะไม่โชคดีเจอแบบฉันแล้วล่ะ
ฉันขอบคุณพี่มากนะจ๊ะที่ให้โอกาสฉันนะพี่
แล้วก็เดี๋ยวแอดนี่นะเข้าในไลน์กลุ่มนะไลน์กลุ่มแอดมินแล้วเดี๋ยวจะมีคนชื่อเพชรอะเขาเป็นหัวหน้า
จ้ะ
เขาจะบอกให้ว่าทำยังไงอะไรบ้างสินค้ายังไงก็ค่อยๆศึกษาไปก็แล้วกัน
จ้ะ
ลองดูสิ
จ้ะ
มีอะไรจะถามไหม
ไม่มีจ้ะพี่
ถ้าสงสัยอะไรก็ทักไปถามคนชื่อเพชรก็แล้วกัน
ได้จ้ะ
แล้วเนี่ยมีเงินกินข้าวไหมเนี่ย
ไม่มีเลยจ้ะพี่ ฉันเหลือเงินไม่กี่บาทเอง
มาเดี๋ยวฉันโอนให้ฉันไม่มีเงินสดนะ
ขอบคุณพี่มากนะจ๊ะ
พร้อมเพย์มีไหม ฉันโอนไปสามพันนะ
จ้ะ
เข้าแล้วดูด้วย
จ้ะ ขอบคุณพี่มากนะจ๊ะ
ฉันไปแล้วนะ
จ้ะ
อ่ะคอมทิ้งไว้ให้ที่นี่นะ
จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะพี่
จ้าจ้า เอ๊ะ เมื่อกี้เราจะมาตามทวงเงินเจ็ดพันไม่ใช่เหรอเนี่ย มาสรุปเสียค่าบ้านหมื่นห้า ให้ค่ากับข้าวอีกสามพันหมื่นแปด มาทวงเงินหรือมาทำอะไรกันวะเนี่ย